สวัสดีครับผมหมอกจากร้านหมอกแมวเสานะครับวันนี้ก็ พามาชมชุด สี่คูณสี่ นะครับ ตู้เสียงกลางไลอาเล่สิบสองนิ้วสี่ใบครับจาก ร้านหมอกแมวเซาแล้วก็ตู้เบสเทอร์โบเจ็ดสิบ สิบแปดนิ้วนะครับ สี่ใบอันนี้ลูกค้าจากทางสปป.ลาวนะครับ อายุสิบแปดปีนะครับสั่งตู้เครื่องเสียงเองแล้วครับ สิบแปดปีอยากมีเครื่องเสียงเป็นตัวเองครับติดต่อมาให้ผมทำให้นะครับ ตัวนี้ ก็ค่อยๆ ทยอยเก็บทำนะครับนี่เหลือโลโก้ด้านหลังครับยังไม่ได้ติดให้กับด้านหน้า มาดูตู้เสียงกลางครับสเปคก็ เป็นดอกสิบสองนิ้วคานินะครับห้าร้อย บี เอ็ม รุ่นใหม่นะครับตัวนี้ ใหม่ล่าสุดเลยโครงโหลนะครับหกร้อยวัตต์แล้วก็ ปากแหลมเป็น ไดเวอร์นะครับคอมสี่สี่ปากแหลมสองไดนะครับสี่ใบก็แปดดอกนะครับดอกละสอง สองไดสองตูดนะครับ ตัวนี้ ก็ชุดแขวนโรงงานครับมี สลักลูกปืนแถมไปให้อย่างดีครับ ตกแกงด้านหลัง ก็เป็นประมาณนี้ครับลงไปดีไซน์ ใหม่ไม่เหมือนใครนะครับหูจับก็ สองรุ่นทะลุถึงกันได้นะครับแบบนี้ ทะลุถึงกันได้ครับ มีลูกยางให้ครบสี่ใบแถมเหล็กบาร์แขวนครับลูกลอก แล้วก็ <coughs> ตู้เบสเป็น ตู้เบสเป็นตู้สิบแปดนิ้วเทอร์โบนะครับ ตัวนี้ลูกค้ามีดอกแล้วนะครับไปใส่ดอกเองนะครับ ด้านข้างก็แกะลายให้ ตะแกรงปั๊มก็ให้เข้ากับลายฝาข้างนะครับ ประมาณนี้ เทสเสียงก็มีคลิปอีกคลิปหนึ่งครับลองไปฟังกันได้ในช่อง YouTube นะครับหมอกหม้อดำแล้วก็ TikTok หมอกสาวนะครับหมอกแมวสาวนะครับ Facebook ก็หมอกเอสโซนะครับผม เสียงกลาง ดีไซน์ก็ประมาณนี้ครับไม่เหมือนใครแน่นอนครับเพราะผมเพิ่งทำไปเอาแบบให้สดๆครับ ก็ชุดนี้ สอบถามราคากันเข้ามาได้ครับราคาไม่แรงครับผม ราคาประหยัด เก็บเงินซื้อกันได้ครับผม ฝากไว้ด้วยครับหมอกแมวเซารับผลิตตู้ลำโพงทุกชนิดสวัสดีครับ